ขอความเงียบในสตูดิโอหน่อยครับมีอากำลังถ่ายแบบอยู่นะครับเนี่ยโลกทั้งใบอยู่ในกำมือของเธอเรียบร้อยและนิ้วมือนั้นก็เต็มไปด้วยเพชรพลอยเม็ดโตและความงดงามนั้นก็เปล่งประกายสุดๆนี่แหละแฟชั่นฉบับอภิมหาเศรษฐี แอบบี้ก็รู้เรื่องแฟชั่นอยู่นิดหน่อยเหมือนกันเด้อหยุดเลยหยุดแบบนั้นมันไม่ work นะจ๊ะกระตือรือร้นให้มากกว่านี้หน่อยสิข้อเสนอน่าสนใจดีนี่เอายิ้มหน่อยครับเรียบร้อยแล้วครับกระเป๋าราคาแพงก็ต้องทำโฆษณาแพงๆเหมือนกัน ยินดีต้อนรับสู่โลกแฟชั่นสุดหรูหรา ส่วนคิมนั้นยังไม่เข้าใกล้กับความโด่งดังเลยเธอไม่ได้ขึ้นปกอะไรทั้งนั้นยังมีงานที่จะต้องทำอีกเยอะเลย แต่วันนี้โชว์เข้าข้างจ้าจะต้องลงมือแล้วล่ะแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องแต่งหน้าก่อนกำลังระบายสีอยู่ละจ๊ะขอยืมหน่อยได้ไหมเอาพู่กันด้วย แม่ไม่สอนหนูให้แบ่งปันบ้างเหรอจ๊ะหนูขอแต่งหน้าแค่แป๊บเดียวเองนะฉันสัญญาจะคืนให้คิมพร้อมถ่ายแบบแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วค่ะถ่ายได้เลยค่ะ
What?
ดูแม่นางนี้ไม่เข้าตาซะเลยฮะแต่งานก็คืองานแหละนะแฟชั่นสไตล์ถังแตก
Hmm. Oh, okay.
สัตว์เลี้ยงก็ชอบแฟชั่นเหมือนกันเด้อแอบบี้กับมีอาจะพิสูจน์ให้กับทุกคนได้ดูเองแฟชั่นนิต้าคนฟูพร้อมแล้วจ้าแต่ว่าพวกมันไม่ชอบถ่ายรูปกันสักเท่าไหร่ สามคนคือนักวิจารณ์แฟชั่นน้องหมาเขาไม่สบายหรือยังไงกันอะแล้วก็มีเพชรน้อยกันจังเลยเนาะ ฉันว่าให้น้องหมาเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนก่อนดีไหมฮะคิมจะไม่มีทางพลาดงานแฟชั่นใดๆทั้งนั้นสวัสดีจ้าทุกคนจ๋านี่คือสัตว์เลี้ยงของดิฉันค่ะ เอาไก่มางานแฟชั่นเนี่ยนะนี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรออ้าวไก่ของฉันน่ะเก่งกาจที่สุดใน3โลกเลยนะมันออกไข่แฟนซีด้วยเด้อว้าวสุดยอดเลยเธอว่าแต่ไก่แบบนี้ตัวเท่าไหร่เหรอโอ้สาวๆฉันว่าอย่าเลยเพราะว่าไก่ตัวนี้ไม่ได้มีไว้ขายนะจ๊ะ ตัวแม่แห่งวงการแฟชั่นน่ะจะต้องรู้ละอินเทรนด์อยู่เสมอและที่กำลังฮิตฮอตอยู่ตอนนี้ก็คือการมีขายาวๆอ๋อแย่จังขาแอบบี้นั้นไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่แต่เงินจะแก้ปัญหานี้เองจ้าฉันอยากจะได้ขายาวเฟี้ยวค่ะแบบเร่งด่วนเลยค่ะ
Hmm. Hmm.
เฮ้ยอยากจะขายาวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเย่ของที่สั่งมาส่งแล้ว
Hmm.
มาแล้วค่ะมาแล้วของที่สั่งอยู่ที่ไหนล่ะคะ ส่วนนี้ของคุณค่ะแล้วก็ไม่ต้องทอนหรอกนะคะว้าวใจดีจังเลยครับแม่นางเอ้าแล้วอยู่ไหนล่ะครับอยู่นี่จ้ะขอโทษทีนะจ๊ะแต่ว่าฉันจะต้องไปแล้วล่ะโอ้ยเนาะแฟชั่นสมัยนี้ตามไม่ทันเลยจริงๆสวัสดีจ้าทุกคนเอ้าแอบบี้มาแล้วเหรอพวกเธอดูอะไรกันอยู่เหรอแต่ว่าไปขายาวก็
Hmm.
Hmm.
สะดวกสบายดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่เห็นได้ชัดว่าสังคมยังไม่พร้อมกับเทรนขายาวแบบนี้รสนิยมใช้เงินซื้อไม่ได้หรอก
What?
ส่วนอภิมหาเศรษฐีมีอานั้นอยากจะได้อย่างอื่นริมฝีปากอวบอิ่มนั้นคือสิ่งที่เธอตามหายินดีต้อนรับนะคะคุณมีอาขาค่ะเชิญได้ตามสบายเลยนะคะคุณหมอขาขอปากแบบอวบๆอิ่มๆปังๆเลยค่ะเหมือนนางแบบคนนี้เลยค่ะง่ายมากๆเลยค่ะและเวทมนต์แห่งความงามก็ปรากฏขึ้นเอาจริงนี่ฉันบอกแล้วไงว่าจะเอาริมฝีปากแบบอวบอิ่มเรื่องเงินอ่ะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยลูกค้า VIP ได้รับการบริการแบบพิเศษพิเศษเราจะปั้นริมฝีปากให้คุณเองค่ะคุณลูกค้าอีกนิดเดียวคุณก็จะจำตัวเองไม่ได้แล้วล่ะค่ะจริงด้วยแต่ว่าตอนนี้มีอาพูดไม่ได้ซะแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกความสวยก็ต้องเจ็บปวดกันแบบนี้แหละ คิมก็มีความรู้เรื่องแฟชั่นเหมือนกันเด้อ ขนตายาวงอนงามเธอก็อยากจะมีขนตาแบบนั้นเหมือนกันแต่เธอไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวเพราะงั้นก็ต้องจัดการเองมันซะเลยเอาละก่อนอื่นก็หาต้นไม้ต้นที่ใช้ได้นั่นไงต้นนี้แหละและเป้าหมายก็อยู่ข้างบนนั่นจะต้องคว้ารังนกนั่นมาให้ได้แล้วก็จะพบกับขนตาที่งดงามเฮ้ยขึ้นมาได้แล้วอย่าโกรธกันเลยนะเจ้านกจ๋าฉันจะต้องใช้มันจริงๆเธอได้ขนนกงดงามมาแล้วแล้วไงต่อไปล่ะจากนั้นก็เอามาติดตาได้เลยจ้าเอ็นมาเรียบร้อยละได้เวลาปรากฏกายต่อชาวโลกแล้วจ้า แต่คนชอบกินขนมก็อยู่ยากเหมือนกันนะคุณจะกินขนมยังไงให้มีรูปร่างที่ดีไปด้วยล่ะ สาวๆทั้งหลายครับอยากจะลดน้ำหนักกันใช่ไหมล่ะงั้นสุดยอดเครื่องปั้นมือก็จำเป็นสำหรับพวกคุณแล้วครับ แค่เปิดเครื่องน้ำหนักนี้ก็ลดลงแล้วครับ สั่งด่วนเลยนะครับคุณลูกค้ากินไปด้วยลดน้ำหนักไปด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้ยอย่างกับฝันไปแน่ฉันอยากจะได้เครื่องลดน้ำหนักค่ะรออยู่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องชั่งน้ำหนักกันก่อน อุ๊บ
Uh-oh.
ขนมนี้ก็หนักเหมือนกันแฮะและสุดยอดนวัตกรรมก็มาถึงเป็นก็แต่ว่าเขามีปัญหากับหน้าท้องเหมือนกัน ก็มีใครอยู่ไหมครับจะต้องรออีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักจะแย่อยู่แล้วเย่มาสักทีนะคะคุณฉันอยากจะลดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะครับไม่มีปัญหาครับมาเรามาติดเครื่องมือกันเลยดีกว่าครับ รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้มันได้ผลจริงๆใช่ไหมคะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่นี่ก็ไปชั่งน้ำหนักเลยครับคุณผู้หญิงปฏิโตเอ้ยเท่าเดิมเป๊ะเลยมิจฉาชีพเนี่ยเดี๋ยวนายได้เห็นดีกันแน่ดูนั่นสิครับไอติมรสอะไรหรอไหนๆปรับตาชั่งนิดหน่อยแค่นี้ก็เรียบร้อยละดูนี่สิครับน้ำหนักของคุณลดลงแล้วครับว้าวผลลัพธ์สุดยอดไปเลยค่ะนักประดิษฐ์ควรได้รับรางวัลก้อนโตเลยค่ะเครื่องมือนี้ใช้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะงั้นก็กินได้ไม่จำกัดแล้วนะสิเรา ส่วนแอบบี้นั้นมีอีกวิธีหนึ่งกุญแจแห่งการมีสุขภาพที่ดีนั่นคือการออกกำลังกาย และจะทำไม่ได้เลยถ้าหากว่าไม่มีเทรนเนอร์เอาเลยครับนักสู้คุณทำได้อยู่แล้วครับโอ้โหกล้ามเนื้อเติบโตในพริบตาเดียวเลยอะแอบบี้รับรู้ได้วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะคุณโค้ชแล้วก็ชั่งน้ำหนักดีกว่าแต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติตัวเล็กบ้าๆนี้มันมาจากไหนกันใจเย็นๆก่อนครับแอบบี้ว้าวบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยจะลดน้ำหนักยังไงดีเนาะเทรนเนอร์มีแผนการเด็ดๆแล้วแอบบี้ครับเรามาตกเงินกันดีกว่า อะไรนะก็คุณมีเงินเยอะแยะเกินไปนี่ครับค่ะต่อเลยค่ะโค้ชฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะงานนี้มันไม่ง่ายเลยแฮะถ้าคนนั้นก็ทำสำเร็จเขาไม่เคยเห็นทองเยอะขนาดนี้มาก่อนส่วนนั่นปลาตัวใหญ่เลยเอาออกมาเลยค่ะโค้ชแอบบี้ตู้เซฟมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ยอุบัติเหตุนะคะอย่าไปสนใจเลยค่ะโค้ชไหนขอลองชั่งอีกทีหนึ่งสิเย้คุณทำสำเร็จแล้วโอ้ยคุณคือสุดยอดโค้ชเลยค่ะ ส่วนโลกของคนถังแตกนั้นก็มีการออกกำลังกายแบบพิเศษเหมือนกันเด้อเริ่มจับเวลาแล้วออกกำลังกายได้ ลงพลังกับกล้ามเนื้อแขนแล้วก็ทำงาน มันไม่เห็นจะยากเลยนี่พอแค่นี้ก่อนแต่ว่ายังพักไม่ได้ มาทำสควอตกันต่อดีกว่า ย่อแล้วยืด ย่อแล้วยืด นี่เป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์แถมยังอร่อยสุดๆแบบที่คุณต้องการเป๊ะได้ไงแล้วก็หมุนหมุนหมุนข้อแขนแต่วันนี้อุปกรณ์ออกกำลังกายมันไม่เป็นใจเอาซะเลยได้รอเดี๋ยวเถอะแกได้เห็นดีกับฉันแน่ จะเอาใช่ปะจะเอาใช่ไหมหลุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเรื่อง weight training ล่ะ คิมก็ทำได้ แต่พ่อเขาก็เข้ามาขัดจังหวะตลอดเลยเมื่อไรจะทำสำเร็จเนี่ยลูกเอ้ยผนังมันทาสีตัวเองไม่ได้หรอกนะอ๋อ หนูกำลังออกกำลังกายอยู่นะคะเฮ้ยแต่ก็ช่างเหอะก็ดีแล้วนี่เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกรอบโอเคโอเคโอเคค่ะพ่อไม่อินกับการออกกำลังกายเอาซะเลยอ่ะแต่นี่สิแอโรบิก มีการโฆษณาแฟชั่นโชว์ไปทั่วบ้านทั่วเมืองงานใหญ่เลยนะเนี่ยอย่าได้ฝันเฟื่องไปเลยแม่นางอภิมหาเศรษฐีชนะเสมอ แต่ยังมีสาวสุดฮอตอีกคนหนึ่งในงานนี้ ถ้าเราชนะแล้วล่ะก็และการเก็บตัวก็เริ่มต้นขึ้นไม่ได้ไม่ได้ชุดนี้มันไม่ผ่านขอดูคอลเลกชันทั้งหมดเลย ดูกากันเกินไป นี่ก็หน่อมแนมเกิน ชุดนี้สิลองเลยลองเลยดูแบบว้าวปังปุริเย่สุดๆงั้นออกไปคว้ารางวัลกันเถอะเรา ส่วนคุณแอบบี้นั้นมีสไตลิสต์ส่วนตัวจ้าที่รักจ๋าที่รักอย่าเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้สิจ๊ะอ่ะลองชุดนี้ดูนะไม่เอาค่ะไม่ชอบแล้วชุดนี้ล่ะจ๊ะไม่เอาไม่วันนี้แอบบี้อารมณ์บ่จอยจะทำยังไงดีเนาะบัดนี้คิดออกแล้วว้าวลูลาหมาเห่าได้เวลาไปคว้าชัยชนะแล้ว ส่วนคิมนั้นกำลังมีปัญหากับแฟชั่น จะใส่อะไรไปประกวดดีเนี่ย ไม่มีอะไรในตู้เลย พัง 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 แล้วก็พัง
Hmm.
แต่ถ้า เราใช้ไอ้เจ้านั่นได้นี่ แฟชั่นโชว์เริ่มต้นขึ้นแล้ว มีอาเจอจรัสบนเวที สวยเผ็ดเล้าร้อนมีเสน่ห์ สวัสดีค่ะทุกคน แต่กรรมการนั้นไม่ประทับใจเอาซะเลย เราก็เคยเห็นอะไรพวกนี้มาหมดแล้วล่ะ คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟชั่นเอาซะเลย ไปดีกว่า และแล้วก็ถึงเวลาของแอบบี้ สวยใสมีเสน่ห์ ไม่เห็นจะเข้าท่าเอาซะเลย ความสร้างสรรค์หายไปไหนหมด เรามาสมัครเพื่อโดนต่อว่าแบบนี้เหรอ โอ๊ย ทนตัดสินใจต่อไปไม่ไหวแล้ว
Hmm.
แต่อย่างน้อยๆนิตยสารก็ช่วยให้พวกเราหลุดพ้นจากความเบื่อหน่ายได้ว้าวว้าว
Wow.
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ แฟชั่นนำสุดๆ ชุดกระดาษลังกำลังมาแรงแซงทางโค้งในขณะนี้ ยินดีด้วยนะคะ คุณเป็นแฟชั่นนิต้าตัวจริงเสียงจริงจ้า มงกุฎเหรอ แล้วก็มีเพชรติดอยู่ด้วย งานนี้เรื่องเงินมันไม่สำคัญเลย อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของคุณต่างหากล่ะ